สี่ประตูนะฮะวันนี้จัดให้ X Series ยกสูงหนึ่งคันครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครั้งงวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทครับคันนี้รถ remap มาเรียบร้อยครับเป็นยกสูงนะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เลขไมล์ สามหมื่น โลครับผมห้องเครื่องก็เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ครบซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม นะท่อนะครับเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับล้อเดิมโรงงานกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับนะ เบาะหนังรอบคันครับเลขไมล์ สามหมื่น โลนะครับ นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันล็อกความเร็วนะคันนี้ นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหน้าจอมีกล้องถอยเรียบร้อยครับ เล่มคู่มืออยู่ครบเออนะครับผม เบาะหนังรอบคันท่อซิ่งหนึ่งใบอ่าดูครับ ดูท่อซิ่งหนึ่งใบ อ่านะครับ roll bar จากศูนย์โรงงานนะครับไฟท้าย แอล อี ดี กันชนไม่มีเซ็นเซอร์ครับตัวนี้ X Series นะ ดูรอบคันนะครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมนะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับผมนะนะแล้วก็ต่างจังหวัดเรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งฟรีหนึ่งบ้านในจ่ายเข้มจัดให้ดับโคตรหนอนเกี่ยว